หวัดดีจ้า มื้อนี้ซีอีโอมุ่งหน้าเข้าเมืองจ้า มื้อนี้เฮามีนัดกับคุณอาเนาะจ้าเนาะ บังเอิญมื้อนี้หลานชายเพิ่นจับใบดำใบแดงคัดเลือกทหารเนาะจ้าเนาะ ในตัวอำเภอเมือง มื้อนี้ก็เลยแวะมาเบิ่งหลานจ้า บังเอิญมาซื้อของเฮ็ดบุญพร้อมจ้า เลยแวะมา เขตอำเภอเมืองปีนี้เพิ่นจับอยู่วัดพระธาตุเนาะจ้าเนาะ นี่ล่ะจ้าหน้าตาของคนจะเกณฑ์ทหารจ้า สภาพก็เป็นแบบนี้เลยจ้า หน้าตาบ่มีคำว่าเคร่งเครียดซีเรียสเด้จ้า มีแต่เฮฮาอย่างเดียวเลยจ้า ซีอีโอเพิ่นก็แซวเนาะ ระวังเด้อ ระวังเด้อ ว่าซั่นว่า เบิ่งหน้าตาคุณอาซีอีโอจ้า คือจั่งคุณแม่จะเป็นลมก่อนลูกชายนี่ล่ะจ้า คนที่บ่ได้จับ หัวใจจะวายกว่าคนจับ คนก็หลายแบบนี้ล่ะจ้า หลายอีหลีจ้า เป็นปีแรกเลย และก็ครั้งแรกจ้า ที่มาเบิ่งเขาคัดเลือกทหารแบบนี้เนาะจ้าเนาะ หลานซีอีโอก็นั่นล่ะจ้า นั่งอยู่ข้างเจ้าหน้าที่นั่นเลย คุยกับเจ้าหน้าที่ดีหลาย ยังว่าอยู่ว่า โอ้ย คุยดีสิบ่ได้ไปอยู่นำกันบ่น้อ ว่าซั่นว่า อันนี้ก็เป็นหลวงพี่เนาะจ้าเนาะ ปีนี้ก็มีหลวงพี่มาจับ หลวงพี่จับเพิ่นก็ได้ใบแดงจ้า ใบแดงของทหารบกเนาะจ้าเนาะ หลวงพี่ผ้าเหลืองก็บ่รอดจ้า ปีนี้บรรยากาศก็ครึกครื้นอยู่จ้า แต่ว่าก็อาจจะจับช้านิดนึง มันก็เลยค่ำจ้า มืดเลยล่ะจ้า บ่แม่นว่าค่ำซื่อ ถือว่ามืดเลยล่ะจ้า พายุก็คือทรงจะเข้า ลมก็ลมจ้า อันนี้เป็นรอบที่สองเนาะจ้า เจ้าหน้าที่เพิ่นหยุดพักแป๊บหนึ่ง เพิ่นก็มาเริ่มจับใหม่บัดนี้จ้า ก็จะเป็นคิวของหลานซีอีโอแล้วจ้า ที่ต้องจับ นี่ใบแดงเหลืออยู่สามใบเนาะจ้าเนาะ กับคนที่จะต้องจับอีก 18 คน เพิ่นต้องการใบแดงอีกสามใบจ้า 18 คน เชื่อบ่พวกเจ้า อันหลานชายซีอีโอนั่งอยู่คนที่ 13 นับจากตรงนี้ไปเลยจ้า 12 ใบคือใบดำ 13 ใบ คิดเบิ่งว่าใบที่ 13 จะเป็นอิหยังเนาะจ้าเนาะ ใบที่ 13 ถ้าเบิ่งเด้อว่าเป็นจั่งใด สภาพคุณอาก็เชียร์ติดขอบแบบนี้เลยจ้า ลุ้น ลุ้นทุกวินาทีจ้า ลุ้นคักลุ้นแน่ ลุ้นแบบว่าเป็นจริงเป็นจังเลยจ้า นี่คือคนที่ 12 เนาะจ้า เพิ่นจับได้ใบดำ หมู่ของหลานซีอีโอนั่นล่ะจ้า ใบดำใบสุดท้ายจ้า เบิ่งบัดนี้สภาพหลานซีอีโอจับจ้าบัดนี้ ผลออกมาก็คือ ทร.4 จ้า ก็คือทหารเรือเนาะจ้าเนาะ เพิ่นได้ทหารเรือจ้า ผลัด 4 หลังจากจับได้ใบแดงแล้วบรรยากาศเป็นแบบนี้เลยจ้า